สวัสดีครับ ผมบอสจาก DJI FuturePark ครับผม คลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆทำ ActiveTrack สามหกศูนย์ กันนะครับ อันดับแรกเราจะไปที่ตั้งค่ากันก่อน มาที่การควบคุมนะครับ โหมดการควบคุมตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ สังเกตด้านล่างครับ เราเห็นการตั้งค่า Focus Track เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับ วงแหวนเนาะมันจะมีรัศมีภายในกับภายนอก เลื่อนลงมาด้านล่างครับจะมีการตั้งค่ารัศมีภายในกับรัศมีภายนอก ซึ่งภายในเราสามารถตั้งต่ำสุดใกล้สุดได้ที่ สี่ เมตรนะครับ ณ ปัจจุบันและไกลสุดได้ที่ สิบห้า เมตร อ่ะ เราก็เลือกการตั้งค่าได้เลย จะตั้งเท่ากันก็ได้นะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีความสูงภายในกับความสูงภายนอกให้เราตั้งค่ากัน ความสูงภายในนะครับ ต่ำสุดจริงๆจะได้ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร เนาะหรือประมาณ ห้าสิบ เซน แต่การตั้งค่านั้นเราจะต้องลงไปเปิดยอมรับอันด้านล่างซะก่อน เห็นไหมครับ มันจะตั้งไม่ได้ มันจะเด้งกลับมาที่ สอง ตลอด ทีนี้เราจะมาเปิดการบินใกล้ภาคพื้นดิน อ่า เปิดอนุญาต เราจะบินต่ำกว่า สอง เมตรได้ แต่สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้เราต้องยอมรับความเสี่ยง ส่วนผมนะไม่ ผมไม่ยอมรับความเสี่ยงครับ อันตราย ก็จะต่ำสุดที่ สอง เมตรนะครับ และวงนอกผมจะตั้งสูงที่ประมาณสัก อ่า หก เมตร เนาะ โดยประมาณ พอเราตั้งเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดเลื่อนออกไปด้านนอกได้เลย แล้วเราก็ทำการล็อกตัวแบบนะครับ ให้ตัวโดรนติดตามแบบ พอล็อกเสร็จแล้วก็จะเป็นสปอตไลท์ เรากด Active Track แล้วกด Go ได้เลย สังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีวงแหวนโผล่ขึ้นมาเนาะ ก็จะมีวงในกับวงนอก เราอยากย้ายตัวโดรนไปยังตำแหน่งไหน เราก็สามารถแตะได้เลย หรือเราจะลากไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้มันตามหลังผมอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนทิศทางดู โดยการแตะนะครับ ส่วนผมผมจะลากก็ได้แบบนี้โอ้โห ฉากเมื่อกี้จะอันตรายนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบินเข้าช่องว่างระหว่างต้นไม้ อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเดินแบบไกลๆดูบ้างเนาะ อ่ะ ลากตัวแบบเหมือนเดิม ปุ๊บ มาโหมดสปอตไลท์ กด Active Track เสร็จแล้วกด Go ผมจะเลื่อนไปที่ด้านหน้าก่อนเนาะเพื่อให้โดรน ตามตำแหน่งจากด้านหน้าผมก่อน ถ้าเราเลือกตำแหน่งด้านหน้าเรานะครับตัวโดรนจะพยายามบินมาด้านหน้าของเราก่อนเนาะทีนี้เราก็สามารถแตะเลือกตำแหน่งใหม่ได้ อ่ะผมก็จะให้เขาไปทางซ้ายผมเนาะ ประมาณนี้แล้วก็อ่าให้เบี่ยงไปด้านหลัง เดี๋ยวผมจะลากไปทางขวาเนาะ การลากกับการแตะจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับการแตะตัวโดรนจะพยายามไปในทิศทางที่เขาสะดวกที่สุดเนาะแต่การลาก ตัวโดรนจะบินไปตามทางที่เราลากนะครับ เอามาเดี๋ยวเราลอง parallel กันบ้าง ในโหมด track แบบ parallel นะครับตัวนี้ตัวโดรนจะบินเป็นเส้นตรงเนาะไม่ใช่มาด้านข้างอย่างเดียวนะครับ คืออยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็คือบินเป็นเส้นตรงเลย ถ้าอยู่ด้านข้างเขาก็จะสไลด์ตามด้านข้างครับแต่นี้เขาอยู่ด้านหลังผมเขาจะบินตามหลังมาเนาะจะไม่เปลี่ยนทิศทางมาด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตำแหน่งมาด้านข้างดูบ้าง ผมขอเปลี่ยนไปทางขวาผมแล้วกันนะ ยิบ Active Track แป๊บหนึ่ง โอเคพอเราได้ตำแหน่งแล้วผมจะปัดไปที่ Parallel เลยแล้วให้ตัวโดรนตามแบบ Parallel นะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะตามมาแบบ สไลด์มาด้านข้างตามตัวแบบ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเดินกลับดูบ้างเนาะ สังเกตไหมครับว่าตัวโดรนมันอยู่ทางไหนมันก็จะอยู่แค่ทางนั้นนะครับมันจะไม่เปลี่ยนทิศทางมาเหมือนกับ Active Track เนาะซึ่ง Active Track เวลาเราจะหันหน้าทางไหนก็ตาม ตัวโดรนจะเปลี่ยนตำแหน่งมาตามทิศทางที่เราหันทันทีถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปลี่ยนทิศทางก็ตาม อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับเลือกใช้กันให้เหมาะสมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับหากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ